ครับก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวมีอากาศที่หนาวนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยก็จะได้กลับมาใช้งานในช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นงานแรกนะที่ผมไปเจอมานะครับ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊ส ซึ่งผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ มันมีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สด้วยนะ ถ้าเราไม่ใช่ช่าง ก็ไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ อันนี้ผมไปซ่อมมา ก็เอาความรู้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยมีอาการเสียนะครับ <coughs> ตรงไฟสปาร์คตรงนี้ ตรงที่เมาส์ผมชี้เนี่ย มันเสียนะ ผมก็สั่งอะไรมาเปลี่ยน มีอะไรขายอยู่นะครับ นี่นะฮะ เปลี่ยนแล้วก็ มีการโมนะ โมใช้โซลาร์เซลล์ชาร์จ ซึ่งของเดิมนะครับ เขาจะเป็นฐานก้อนใหญ่ อยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ นี่ ที่เมาส์ผมชี้นะครับ เป็นฐาน 1.5 โวลต์นะ 1.5 โวลต์ ต่ออนุกรมกันได้ไฟ 3 โวลต์กว่าๆถึง 4 โวลต์กว่าๆนะครับ แล้วมาจ่ายเข้า ที่บอร์ด แปลงแรงดันไฟนะครับ เป็นไฟไฮโวลต์ไว้ spark ติดเตาแก๊สนะครับ เหมือนติดเตาแก๊สนี่แหละ ของ เครื่องทั่วไปนะครับ เครื่องใช้งานอุปกรณ์ พวก เตาแก๊สที่เขาปิ้งย่างหมูกระทะอะไรประมาณนี้ แต่ตัวนี้มันจะ spark นานนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย ทีนี้ กรณีถ่านอ่อนนะครับ ถ่านตัวนี้อ่อนเนี่ย มันมีปัญหาอย่างยิ่งนะครับ ทำให้โซลีนอยด์วาล์ว ของน้ำเข้าในระบบน้ำเข้าเนี่ย ที่เมาส์ผมชี้เนี่ย มัน ไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆ น้ำเข้าจะเป็นเส้นแรกนะครับ โซลีนอยด์วาล์วเขาอยู่ตรงนี้ที่เมาส์ผมชี้ ถ้าถ่านอ่อนเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมีกำลังไฟพอนะครับ มาติดเตาได้ แล้วก็น้ำก็จะไม่ไหลนะฮะ อันนี้คือปัญหาที่เจอนะ ทีนี้ผมก็เข้าไปโมนะ แล้วก็ปรับแต่ง ผมก็ทำเป็นภาพแบบนี้ออกมานะ เป็นลายไดอะแกรมแบบนี้ เพื่อที่จะดูง่ายนะ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง สำหรับเพื่อนๆที่อยากโมดิฟายนะครับ ชอบงานโมดิฟายก็ ทำตามได้นะ แล้วก็ใช้งานได้ นะ ข้อดีของการทำแบบนี้เนี่ย คือปกติแล้วเนี่ยถ่านก้อนใหญ่นะครับ เวลาหมดก็มีราคาที่แพงแล้วนะฮะ ทีนี้มันใช้ครั้งเดียวจบเนี่ย มันก็ไม่คุ้มนะ มันก็ไม่คุ้มนะฮะ ผมก็เลย จับเลยใส่แผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์มีนะครับ แผงเล็กนะ แผง 10 โวลต์ถึง 12 โวลต์ แผง 5 วัตต์ 10 วัตต์ อะไรก็ว่าไป แล้วก็ จับเข้า BMS นะครับ มี P บวก P ลบต่อตามสีนะ แล้วก็ B บวก B ลบ นี่นะฮะ แล้วก็ต่อจากฐานมาเลยนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ BMS เนี่ยจะป้องกันแรงดันนะครับ ป้องกันแรงดันไฟเกินที่จะมาเข้าใน แบตเตอรี่ 18650 ตัวนี้เนี่ยจะต้องต่อขนานกันนะครับ 4 ก้อนนะ แล้วทีนี้ ก็ต่อจาก แบตเตอรี่มาเลยนะครับ ต่อจากฐานมาเลย นี่นะครับ เอามาเข้าตรงนี้นะครับ แทนชุดนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดีด้วย เราไม่ต้องเปลี่ยนถ่านบ่อยๆนะ ถ่านตัวนี้ตัดปัญหาไปเลยนะ ตัดปัญหาไปเลยครับ ไม่ต้องซื้อ นะครับ เพราะว่ารอบการชาร์จเนี่ยมันอยู่ได้พันกว่าครั้ง กว่าถ่านจะเสื่อมนะ อีกนานนะครับ เป็นปีๆ แล้วก็เราใช้แค่แป๊บเดียวนะ เราก็มีไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย <coughs> จากแผงเล็กๆเนี่ยมาชาร์จเลี้ยงไว้ตลอดในตอนกลางวัน เราอาบน้ำเฉพาะตอนเย็นกับตอนเช้าใช่ไหม ก็สามารถที่จะมีกำลังไฟเนี่ย มาจ่ายให้กับ ชุดสปาร์คไฟแล้วก็โซลินอยด์วาล์ว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ผมทำออกมาแล้วสำเร็จนะครับ ชาวบ้านยิ้มเลยนะ ชาวบ้านยิ้มเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ต้อง เปลืองเงินซื้อถ่านนะเพราะว่าถ่านตัวนี้เนี่ยมีราคาที่ถูกนะ 18650 แล้วก็ ทำออกมาแล้วเนี่ยมันจบครับใช้ได้นานใช้งานได้ยาวนานนะ ถ้าถ่านพังก็อยู่ได้ประมาณ2 ปีนะ ก็เปลี่ยนทีนะครับ ถ้ามันมีปัญหานะ ก็คุ้มนะครับ ดีกว่าอันนี้หมดนะ แล้วก็ชาร์จไม่ได้อะฮะ ก็ทำแบบนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าไอ้ตัวนี้ จะหมดเมื่อไหร่นะครับ วันไหนถ่านหมดก็ไม่ได้อาบน้ำอุ่นอีก มันไม่จบนะ <laughs> ชาวบ้านนี่ยิ้มเลยนะครับ บอกเลย อันนี้ก็คือผลงานที่ผม DIY ไว้นะฮะก็เลยมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆ จบปัญหาถ่านหมดนะครับไม่ต้องซื้อวิ่งไปซื้อถ่าน จะได้อาบน้ำเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับถ้าถ่านหมดนะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้มีไฟมาเก็บไว้ทุกวันนะครับจากแสงแดดมาเก็บใส่ ถ่านไว้นะ แค่นี้นะครับก็ได้อาบน้ำเรื่อยๆนะสำเร็จ ส่วนการยึดเนี่ยผมยิงน็อตทะลุนะฮะจากรางถ่าน ติดไว้ด้านข้างนะฮะ ผมจะติดไว้ด้านขวานะเพราะว่าด้านซ้ายนะฮะตรงที่เมาส์ผมชี้ เพราะว่า ตรงนี้นะครับจุดนี้จะไม่โดนความร้อน นะครับ มันจะไม่โดนความร้อนของ ไฟนะครับ จะติดด้านซ้ายด้านขวาก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมยิงน็อตทะลุหรือว่าจะเอาวางไว้เฉยๆก็ได้ แค่ต่อสายเข้าก็ได้แล้วแต่ ส่วน BMS เนี่ยอาจจะใช้กาวนะครับกาวแท่งใสเนี่ย เคลือบมันไว้นะฮะ ป้องกันขั้วนะครับน้ำเข้า เพราะว่าอีกด้านหนึ่งจะเป็นวงจรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆที่ไปทำมาแล้วมันสำเร็จนะ แล้วก็ช่วยประหยัดงบนะครับในการซื้อถ่านได้ในหลายๆรอบนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย สวัสดีครับ